เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงและมีความสุข coway ได้พัฒนาเครื่องกรองน้ำและพร้อมที่จะมอบความสุขนี้ให้กับทุกๆคน เครื่องกรองน้ำ coway มีวิธีและขั้นตอนในการกรองน้ำด้วยไส้กรองที่แบ่งออกเป็น 6 ลักษณะด้วยกันคือ ไส้กรอง Plus Sediment ไส้กรอง Pre-Carbon ไส้กรอง RO Membrane ไส้กรอง Post Carbon ไส้กรอง fine และไส้กรองเซรามิก ขั้นตอนแรกคือ Plus Sediment เป็นวิธีการกรองที่ช่วยกำจัดสิ่งสกปรกเช่น อณูขนาดเล็ก และสนิมที่อาศัยอยู่ในน้ำ หลังจากนั้นคลอรีน สารระเหยทางเคมี และสารพิษอย่างเช่นยาฆ่าแมลง จะถูกกำจัดด้วยไส้กรอง Pre-Carbon ซึ่งไส้กรองนี้ผลิตโดยวัตถุดิบที่มาจากมะพร้าว ไส้กรอง Neosense เป็นไส้กรองแรกที่ทำหน้าที่ในการทำความสะอาดน้ำให้บริสุทธิ์ โดยการผสมผสานหน้าที่ของไส้กรอง Plus Sediment และ Pre-Carbon เข้าไว้ด้วยกัน ลำดับที่ 3 คือ การกรองน้ำโดยใช้เทคโนโลยีที่เรียกกันว่า Reverse Osmosis โดยผ่านแผ่นเยื่อเมมเบรน และด้วยรูขนาด 0.001 ไมครอน ที่อาศัยอยู่บนแผ่นเยื่อเมมเบรน ไส้กรองนี้จะช่วยกำจัดสิ่งปนเปื้อนที่มากับน้ำ เช่น แบคทีเรีย เชื้อโรค โลหะ และสารก่อมะเร็งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย น้ำที่ผ่านการกรองด้วยวิธีนี้จะกลายเป็นน้ำที่มีความสะอาดมาก น้ำที่ผ่านระบบ RO จะถูกนำมาใช้ในวงการแพทย์และวงการอุตสาหกรรม วิธีการกรองน้ำด้วยระบบ RO เป็นวิธีที่ใช้แรงดันของน้ำเพื่อเป็นตัวผลักน้ำดิบไปยังเยื่อกรอง Semi-Permeable คุณภาพสูง และเป็นขั้นตอนเฉพาะในการแยกโมเลกุลของ H2O ออกจากสารปนเปื้อนที่มีอยู่ในน้ำ ทำให้โมเลกุลของ H2O ไหลผ่านเข้าไปในแผ่นเยื่อเมมเบรน ในขณะที่สิ่งปนเปื้อนขนาดเล็กถูกดักจับโดยเมมเบรน และถูกขับออกเป็นของเสีย จึงได้น้ำที่สะอาดและบริสุทธิ์ ขั้นตอนต่อไปคือการกรองโพสต์คาร์บอน การกรองด้วยวิธีนี้จะช่วยเพิ่มรสชาติของน้ำให้ดีขึ้น ซึ่งไส้กรองที่ทำจากผงคาร์บอน จะช่วยดับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ และยังช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียอีกด้วย อันดับที่ 5 คือการกรองที่เรียกว่าไฟล์ ขั้นตอนนี้เป็นการกรองอย่างละเอียด เพื่อช่วยให้เรามั่นใจว่าฝุ่นและสิ่งสกปรกขนาดเล็ก ที่ไหลมาจากไส้กรองโพสต์คาร์บอนได้ถูกกำจัดลง ไส้กรอง Carbon Block Complex ได้ถูกพัฒนาขึ้นโดยรวมบทบาทหน้าที่ของไส้กรองโพสต์คาร์บอนและไฟล์ไว้เป็นหนึ่งเดียว นอกจากนี้ coway ยังวิจัยค้นคว้าและพัฒนาไส้กรองแบบใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกรองน้ำให้ดีมากยิ่งขึ้น และขั้นตอนสุดท้ายเป็นการกรองด้วยเซรามิก การกรองนี้เป็นการช่วยระงับการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย และสิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่อาศัยอยู่ในถังเก็บน้ำ เพื่อเพิ่มความสะอาดและปลอดภัย ด้วยวิธีการกรองน้ำที่ผ่านขั้นตอนการกรองทั้ง 6 ลักษณะทำให้คุณสามารถมั่นใจได้เลยว่า น้ำที่ผ่านการกรองจากเครื่องกรองน้ำ coway สะอาดและบริสุทธิ์ทุกครั้งที่มีการใช้งาน